สวัสดีทุกคนวันนี้เราได้จองที่พัก สองวันกับหนึ่งคืน ที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ ตำบลกื้ดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทางขึ้นไปที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ย มันยากมาก เขาก็เลยให้เราเนี่ย เอารถไปจอดที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Jungle The Cafe ที่อำเภอแม่แตงนะ แล้วก็รอให้ทางเจ้าของเนี่ยเขาเอารถลงมารับพวกเราขึ้นไปกัน ระหว่างรอรถเขามารับเนี่ย เราก็ไปนั่งหาน้ำดื่มหรือกินอะไรกันที่คาเฟ่รอเขาได้เลย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาใกล้ถึงเนี่ย เขาก็จะโทรมาเรียกเราอีกทีหนึ่งอ่าพอเขามาเขาก็จะเอากระเป๋าไว้ข้างหน้านะ ส่วนพวกเราเนี่ยก็แค่ยืนแล้วก็หาที่จับให้มั่นคงไว้ และการเดินทางที่สนุกแล้วก็มันสุดๆก็ได้เริ่มต้นขึ้น จริงๆทางมันแบบยากกว่าที่เห็นนะ แต่เราอะถ่ายได้เพราะเราต้องถือ หาอะไรจับเพื่อที่ว่าไม่งั้นอ่ะ อาจจะร่วงลงไปได้ ไม่งั้นโทรศัพท์หรือโทรศัพท์เราเนี่ยก็จะตกลงไปได้ แต่แบบมันจริงๆ ยิ่งมีแบบทางโค้งหักศอกก็แบบโอ้โหสุดยอดมากระหว่างการเดินทางเนี่ย นอกจากเราต้องหาที่จับที่มั่นคงแล้วอะ เราก็ต้องคอยหลบพวกกิ่งไม้อะไรด้วยนะ บางทีโดนฟาดหน้าเข้าไปเต็มๆด้วย แล้วก็เขาอาจจะบีบแตรแบบเพื่อส่งสัญญาณกันนะ ระหว่างรถที่แบบลงมากับทางเราที่จะขึ้นไป เพราะว่ามันต้องหลบเลี่ยงอะไรเยอะมากเหมือนกัน และแล้วเราก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า แต่บ้านที่เราพักอะอยู่ข้างบนขึ้นไปอีก ก็ต้องนั่งต่อไปอีกนิดนึง จริงๆแล้วอะของเราอะจองที่บ้านห้วยกุ๊บกิ๊บ แต่ว่ามันเต็มเขาก็เลยให้แบบบ้านอื่นๆแถวๆนั้น คือซึ่งมีหลายบ้านมากเลยนะ แบบเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็ถึงบ้านที่เราพักแล้วจ้า ก็เดินเท้าไปอีกต่ออีกนิดนึง ที่เนี่ยก็จะเป็นแบบดินแดงนะ ก็ต้องเดินดีๆ ข้างบนก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่คนเหนือเขาเรียกว่าเป็นฟากอะ เป็นแบบไม้ไผ่เป็นซี่ๆอะ บูนอน ซึ่งบ้านที่เราอยู่เนี่ยเหมือนเขายังทำไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ไฟฟ้ายังไม่มี เขาก็จะใช้แบบหลอดไฟเล็กๆอะ ต่อกับแบตเตอรี่ เปิดให้พวกเรา ก็ต้องแบบพก power bank เตรียมเผื่อไว้ทุกคนถ้าใครมา แต่ว่าข้างล่างเขาก็จะมีแบบจุดชาร์จอะไรไว้ให้ นี่ก็เป็นห้องน้ำ แต่เขาก็แยกไว้นะว่าแบบ อ่า ของห้องนี้นะ นี่นะ เนี่ยเรามาถึงตอนเนี้ยที่บ่ายสาม คือแบบหมอกอะไรเงี้ย แบบมีเยอะเลย เพราะว่าฝนนะเพิ่งหยุดไป สวยมากๆ เราก็มีโอกาสได้คุยกับคุณโอ๊ต แล้วก็เลยถามว่าที่มาของที่ชื่อหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยมาจากอะไร
มันจื่อมันมาจาก
จริงๆแล้วห้วยกุ๊บกั๊บอะครับก็คือหมู่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ติดกับลำห้วยครับเพราะเวลาที่ตั้งชื่อหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาอย่างที่เป็นจำได้ง่ายอ่ะอ๋อห้วยอย่างห้วยกุ๊บกั๊บ ห้วยกุ๊บกั๊บกุ๊บกั๊บนี่ก็เป็นเสียงหินครับคือเวลาเราเดินเข้าไปหมู่บ้านหรืออย่างเงี้ยเราเดินผ่านเลาะน้ำเนาะ
หินกระทบ
หินมันกระทบกันกุ๊บกั๊บกุ๊บกั๊บ
อ๋อ
แล้วก็เวลาฝนตกน้ำมาเยอะเนาะมันก็หินมันก็กลิ้งเสียงก็ดังกุ๊บกั๊บกุ๊บกั๊บก็เลยชื่อห้วยกุ๊บกั๊บ
พอเราเก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ เราก็เดินลงมาเที่ยวที่ในหมู่บ้าน ก็มีดอกบัวตองแบบประปรายเต็มหมู่บ้านเลยนะ แล้วก็นี่ก็ไปดูบ้านพักแบบบ้านอื่นๆในหมู่บ้าน แต่ละบ้านน่ะก็จะมีจุดเด่น มี signature ไม่เหมือนกัน แต่แบบวิวแต่ละที่อะก็จะสวยมากๆเลย แล้วก็มีจุดลานกางเต็นท์ด้วยนะสำหรับสายแบบแคมปิ้ง แต่เมฆมันก็มา แต่ว่าบ้านที่เราชอบที่สุดอะก็คือบ้านกุ๊บกิ๊บ ซึ่งมันแบบมีแบบจุดเด่นจุดแบบเช็คอินจุดถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะ แบบอาบน้ำอยู่เงี้ย แล้วก็แบบหันหน้ามาก็เจอหมอกเจออะไรเงี้ย คือแบบสวยมากอะ อ่า แล้วก็ขึ้นไป ก็มีน้องหมาพาเดิน นี่คือห้องที่แบบ วิวดี ถ่ายมุมถ่ายรูปสวย ในห้องตรงเนี้ยก็จะมีแบบเป็นห้องน้ำในตัวเลยนะ ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ข้างในแต่เราลืมถ่ายมาให้ดูเลย ที่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเซเว่นดอย ก็จะมีหลายร้านเลย ไม่ใครแบบหิวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่าแบบเยอะมากปะปายเต็มไปหมด แล้วก็ปิดดึกด้วยถามมาแต่ละร้าน ก็สี่ทุ่มห้าทุ่ม แล้วก็ไปเดินเที่ยวไปแบบจุดถ่ายรูปอะเยอะมากเลยในหมู่บ้านอะ คือแบบ เตรียมกล้องเตรียมเมมอะไรไปให้พร้อมแค่นั้นเอง ที่เนี่ยแต่ละร้านก็จะ มีของกินเยอะเลยนะ นี่ก็มีลูกชิ้นทอด มีแบบมาม่า น้ำปั่น น้ำมะพร้าวอะไร เดินมาอีกหน่อยแล้วก็เจอเด็กๆกำลังทำการแสดงกันอยู่ เขาก็แบบเต้นโชว์ให้เราดูด้วย น่ารักกันมากๆเลย
คนเดียวแวะบ้าง แต่ดวงใจในความบนละ จอสิ่งแสงไปบนลับตาฝังเจอ เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องพันค่ะ
น้องพานคนนี้อ่ะ
น้องพา
ชาโอนาชาโอ
ชะโอ
มีโล
นามิ
น้องดะน้ำมิดะ
นามิดะ น้องผู้ชายอ่ะ
อนุ อนุปา
อนุปา
อืมเอาไปแบ่ง
สวัสดีที่นี่เขาพูดว่ายังไง
เอาไปซื้อขนมแบ่งน้องๆนะคะ
มาครับ
สอนศัพท์หน่อยสิ สวัสดีเขาพูดว่ายังไง
เขาจะอาบูดาเวตี
หนึ่งสองสาม
อาบูดา
อืม
ที่นี่อาบูอุยาแปลว่าสวัสดีค่ะ
อาบูด อืม
แต่มันจากอาบูดา
อาบูดายาอุ้ยสุดยอด
เมื่อใจค่ะ
โตมาสวยนะเนี่ยเราอะ
โตมาหนูเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ
สวยด้วย อ่า
มีความฝัน
ภาษาอังกฤษได้ไหม
เพราะหนูพาลูกค้าไปเที่ยวทุกวันค่ะ
อืม
แล้วภาษาอังกฤษพูดได้ไหม
เก่ง
ได้นิดนึง
ได้นิดนึง
อืมเก่งมาก
เก่งเก่งเก่ง
น้าภาพ น้าภาพ
อยู่ปออะไรคะ
ปสามค่ะ เพราะอยู่ปบ้านหนึ่งปสองครับ
ปหนึ่ง
ไหนลองลองชวนแบบมาเที่ยวหน่อย เชิญชวนมาเที่ยว ชวนแบบคนอื่นมาเที่ยวเลย
เที่ยวรอบหมู่บ้านไหมคะ
หมู่บ้านชื่ออะไรคะ
รอบหมู่บ้านครับค่ะ
ไปไกลละ
เราได้สั่งหมูกระทะไว้ พอตอนค่ำๆอ่ะเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เรา ก็แบบดีเลยนะ ทุกอย่างสดผักสด หมูก็สด อร่อยไม่ได้แพงมากแพงเวอร์เหมือนที่อื่นด้วย แต่เสียดายกะว่าแบบจะนั่งกินด้วยดูดาวด้วยแต่วันนั้นน่ะ ฟ้าปิดเมฆหนาตึ๊บเลย อดดูดาวไปเลยจ้ะ แต่พอตื่นเช้ามาก็แบบว้าวกับวิวมาก คือวิวแบบหลักล้านจริงๆอ่ะ คือแบบสวยมาก สวยแบบตะโกน คือแบบหมอกดียิ่งสายยิ่งสวย ยิ่งสายยิ่งเห็นชัด แล้วยิ่งถ้าใครได้ไปเดินผาสามเหลี่ยมนะ วิวต้องสวยกว่านี้มากๆอ่ะ แต่เราไม่ได้ไป นี่ก็ตั้งใจไว้นะว่าแบบถ้ารอบหน้า เราได้มีโอกาสได้ขึ้นมาที่นี่อีกอ่ะ เราอ่ะอยากจะแบบชนะใจตัวเองด้วยการเดินขึ้นผาสามเหลี่ยม เพราะเป็นคนที่กลัวความสูงและความชันมาก แต่ก็แบบนะ ขึ้นมาทั้งทีอ่ะ ต้องสักครั้ง ถ้ารอบหน้ามีโอกาสได้ขึ้นเราไปแน่นอน ที่ที่เราพักอ่ะ เช้ามาเขาก็จะมีน้ำร้อนให้ แล้วก็จะมีกาแฟทินวันนะ กาแฟซองกับโอวัลตินซอง ให้เราชงดื่ม แล้วก็จิบไปชมหมอกไปดูวิวไป แล้วก็สายๆหน่อยเขาก็จะมีข้าวต้มหมู แล้วก็ไข่ต้มมาให้เรากินกันเนี่ยทุกคนดูดิ มันแบบยิ่งสายมันยิ่งสวย หมอกมันแบบไหลผ่านหน้าเราแบบสวยมากๆอ่ะ ชอบมาก แล้วเราก็มีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผาสามเหลี่ยมเพื่อแบบเตรียมตัวเผื่อมีโอกาสได้ขึ้นมาอีกในครั้งหน้า
ผาสามเหลี่ยมค่ะ ต้องไปกี่โมง
เมื่อเจ้าไปอันตีสี่ครึ่ง
อ๋อที่เขาได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วกัน
แม่นเยอะๆนะแม่นะแม่นครับ ผมนี่
แต่ตางน่าจะยาก
ต้องตื่นมาบะรับบะบะตื่นมันจะขึ้นมานักเนาะเขาก็ลุกมาไล่มา
จ้ะแม่นะ
ครับ ผมลุกมาไล่มาเนาะเรียบร้อยแล้วบอ ตื่นมาแบบ ผมความน้ำแล้วรอนะเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงเปื่อนสตาร์ทรถชึ่งโอ้บะเตียวละเนาะ ไปฟัง
เจ้า
ฮะ อ่าระยะทางมันสองกิโลจากตีนดอยนะครับ แต่ ชันหนึ่งชั่วโมงเป็นขั้นต่ำ
ขึ้นไปบนไปได้แน่เลย
แต่ถ้าเดินเก่งก็บ่ถึงชั่วโมง อย่างผมไม่ก็บ่ถึงของผม ผมเคยลองวิ่งก็อยู่ประมาณ
ชำนาญเลย วิ่ง
สาวกว่านาที
แต่เขาน่าจะได้อยู่นะ
ได้ครับ คือจริงๆถ้าเราไปเดินครับ ถ้าเราบ่กดดันตัวเก่าเราอะ เราบ่ตามคนอื่นเนี่ยเราจึงไปรอดหมดครับ
ใกล้
บางคนอะคือแบบเห็นเปื้อนอยู่หน้าละเดี๋ยวไปให้ถึงมันเหีย เปื้อนยุกรอเปื้อนอู้เปื้อนไข้หัวเหีย เดี๋ยวเปื้อนหายอีกละ เรามาถึงปุ๊บว่าแหกแหกแหกเปื้อนไว้เตียวละเขาก็เตียวแต่เปื้อนเนี่ยอันนั้นเดียวมันเหลือละ
กำลังดี
เขาอะหนึ่ง
ๆต้องขึ้น
ตังนี่ครับตังนี่ ข้างล่างมานี่จิ๊บจิ๊บ อันนี้ทางข้างล่างนี่
เดี๋ยว
basic basic แต่ทางนี่นี่แบบสุด
เป็น
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ไป
เป็นแบบ
ถ้าที่นี่เป็น เป็นแบบชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
มูเซอร์
อ๋อมูเซอร์
ไม่ใช่ลาหู
ลาหัวเดียวเนี่ย
อ๋ออันเดียวกัน
อ่าเวลาถ้าอู้กับถ้าคนไทยเราจะเป็นมูเซอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นอู้ภาษาอังกฤษครับ
คน อ๋อโอเค
ต่างชาติจะรู้จักลาหู
พอสายหน่อยประมาณสักสิบโมงแล้วก็เดินทางกลับลงไปข้างล่างด้วยรถเหมือนเดิม แล้วก็หาที่จับ ราวรถเหมือนเดิม แล้วก็มันเหมือนเดิม แต่ก็สู้ตอนทางขึ้นไม่ได้ นี่ถ้าหน้าฝนแบบถ้าถนนแบบเปียกๆเปื้อนโคลนหน่อยน่าจะมันน่าดูเลย ใครต้องการแบบสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็มาเจอแบบผู้คนชาวบ้านในหมู่บ้านที่น่ารักน่ารัก ก็แนะนำมาที่นี่นะ วิวสวยมาก หวังว่าเราอ่ะจะได้ มีโอกาสขึ้นมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
พวกปีก ก็เหมือนกันตรงหลังขึ้นตรงนี้ เออค่อยไปกัน